นี้นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สองพันยี่สิบหก นะครับในปีนี้ครับซึ่งภายใต้บรรยากาศของการจัดงานนะครับคอนเซปต์และก็การดำเนินงานนะครับ Explore เอ่อ Connect นะครับ Create นะครับในส่วนของการเติมเติมความฝันนะครับค้นพบสิ่งใหม่นะครับพบปะแลกเปลี่ยนและต่อยอดผ่านความรู้ที่หลากหลายนะครับเราก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมมากมายเลยทีเดียวนะครับจากสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับไม่ว่าจะเป็นของกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับอยู่ภายในบริเวณหน้าสำนักหอสมุดนะครับกิจกรรมเปิดร้านจำหน่ายอาหารนะครับและที่สำคัญครับในวันนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับในเรื่องของเวทีเสวนานะครับจากอินฟลูเอนเซอร์นะครับหลากหลายท่านด้วยกันที่จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับของงานในครั้งนี้เพื่อที่จะนำพาพวกเรานะครับในการค้นพบสิ่งใหม่นะครับเติมเต็มความฝันนะครับแล้วก็ได้พบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกันภายใต้การสนับสนุนนะครับจากสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ในช่วงของลำดับพิธีการนะครับในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับโดยท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับที่จะได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะครับของงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยนะครับท่านคณบดีนะครับแต่ละคณะสำนักท่านผู้ในการสำนักนะครับแล้วก็ผู้บริหารนะครับในหลากหลายภาคส่วนนะครับที่มาร่วมกันในวันนี้รวมถึงน้องๆนักศึกษานะครับที่ตอนนี้ก็น่าจะได้ยินเสียงนะครับในพื้นที่ของสำนักหอสมุดและก็มหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเรานะครับได้ดำเนินกิจกรรมมาเป็นวันนี้เป็นวันแรกพร้อมกับตอนนี้น่าจะมีการถ่ายทอดสดนะครับผ่านนะครับในส่วนของช่องทางสื่อออนไลน์นะครับเพื่อที่เราจะได้ร่วมกันค้นพบสิ่งใหม่นะครับพบปะแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับในการนี้ต้องขอต้อนรับนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ท่านรองศาสตราจารย์ดรเกียงศักดิ์ศรีเงินยวงนะครับท่านประธานในพิธีในฐานะผู้แทนของท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับเต็มอิ่มด้วยกันนะครับตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับของการเพิ่มเติมการเรียนรู้นะครับในการเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนค้นพบสิ่งใหม่นะครับแล้วเราก็จะได้พบปะและเจอกันก็ถือว่าเป็น co-working space เป็น center นะครับของมหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นคลังนะครับความรู้ตอนนี้หอสมุดของเราเนี่ยนอกจากหนังสือนะครับเรายังเปิด Connect นะครับกับในส่วนของเครือข่ายนะครับที่เป็นวารสารเป็นเอกสารเป็นงานนะครับหอสมุดหลากหลายมหาวิทยาลัยที่เราได้ร่วมกันซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลที่เอ๊ะเด็กบางคนอาจไม่รู้ว่าเราไปใช้ห้องสมุดมช.ได้ไหมเราสืบค้นข้อมูลจากจุฬาได้ไหม เราสามารถเข้าถึงฐานข้อมูลองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยอื่นๆได้หรือเปล่าวันนี้ครับห้องสมุดนะครับได้จัดทำ Connect นะครับกับมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อจะเปิดฐานองค์ความรู้เปิดฐานข้อมูลให้กับเราได้สืบค้นในช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆผ่านเว็บไซต์ของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เราสามารถที่จะค้นคว้านะครับองค์ความรู้มากมายทั่วโลกนะครับที่เราจะเข้าถึงฐานข้อมูลซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่ให้การสนับสนุนในการจัดการนะครับงานในครั้งนี้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นบริษัทฐานข้อมูลนะครับ เอสโก้ นะครับ Cambridge นะครับไทยประกันชีวิตนะครับ ซี อี เอ Creative Economy Agency นะครับแล้วก็ร้านกาแฟสดชื่นนะครับไทยซอฟต์อัพจำกัดนะครับมิมร้านอาหารอิตาเลียนนะครับฟิวชั่นนะครับแดงนมงัวแล้วก็ทีโคนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ให้กับพวกเราครับเอาละครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับตอนนี้เราก็พร้อมที่จะนะครับเข้าสู่ในกิจกรรมของ Library Open Week สองพันยี่สิบหก สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ต้องขอต้อนรับท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกียงศักดิ์ศรีเงินยวงนะครับได้เป็นประธานในพิธีในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีด้านบนเวทีครับขอกราบเรียนเชิญครับ ครับในโอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ท่านผู้อำนวยการอริสราสิงห์ปันนะครับได้กล่าววัตถุประสงค์ของการดำเนินงานต่อท่านประธานในพิธีขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะ เรียนท่านรองอธิการบดีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้นะคะในนามของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ดิฉันขอเรียนรายงานว่าสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ได้จัดโครงการ Library Open Week สองพันยี่สิบหก ขึ้น เพื่อส่งเสริมบทบาทของห้องสมุดในฐานะศูนย์กลางการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล และสนับสนุนวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ในการเป็นมหาวิทยาลัยแห่งชีวิต และสถาบันชั้นนำด้านนวัตกรรมการเกษตรในระดับนานาชาติ ในการจัดโครงการในครั้งนี้ดำเนินงานภายใต้แนวคิด Explore Connect Create A Week of Shared Learning Experience มุ่งสร้างองค์ประสบการณ์การเรียนรู้พื้นที่ใหม่ในพื้นที่ของ Community Space ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้สำรวจ เชื่อมโยงและร่วมสร้างสรรค์องค์ความรู้ด้วยกัน โครงการในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยกระดับภาพลักษณ์ของสำนักหอสมุดในการเป็นพื้นที่สร้างสรรค์
และสนับสนุนยุทธศาสตร์
และสนับสนุนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัย ในการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยี และก็สมรรถนะผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การจัดพื้นที่ออกร้านหนังสือ ร้านสินค้าทั่วไป ร้านอาหาร และก็รวมถึงฟู้ดทรัค กิจกรรมบรรยาย เสวนาวิชาการ และกิจกรรมเวิร์กช็อปเชิงสร้างสรรค์ นิทรรศการนวัตกรรมการบริการและพื้นที่ชุมชนการเรียนรู้ รวมถึงเป็นการสื่อสาร ด้านการตลาดและการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กรสำนักหอสมุด ดิฉันขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่าน คณะผู้จัดงานและทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานในครั้งนี้ บัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญท่านรองอธิการบดี ได้กล่าวเปิดงาน Library Open Week สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการ ขอบพระคุณค่ะ
ครับกราบเรียนท่านผู้บริหาร ท่านผู้อำนวยการสำนักหอสมุด นักศึกษาบุคลากรและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านอธิการบดีครับให้มาทำหน้าที่เป็นประธาน ในงาน Library Open Week สองพันยี่สิบหก วันนี้นะครับ จริงๆผมมาที่นี่ทุกปีครับ มาทุกปีเราได้เห็น พัฒนาการของสำนักหอสมุด ทุกปีนะครับ ปีนี้ท่านผอ.ได้พูดถึง ธีมงานนะครับ ผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนิดนึงนะครับว่า อยากจะให้ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ได้รับทราบ แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีไปกับผมด้วย นะครับ เนื่องจากบุคลากรสำนักหอสมุดนะครับได้ รับรางวัลระดับชาติจากเวทีภูริเน็ตครั้งที่ สิบหก นะครับ ขอทุกท่านปรบมือให้กับ ความก้าวหน้าของสำนักหอสมุดของเรานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ สำนักหอสมุดได้เข้าร่วมประชุมวิชาการระดับชาติ ข่ายงานห้องสมุด มหาวิทยาลัยส่วนภูมิภาค เรียกว่าภูริเน็ต ที่มหาวิทยาลัยพะเยา นะครับ ภายใต้หัวข้อ Innovative Learning Library for All นะครับ นั่นหมายความว่าในเครือข่ายเนี่ยได้เห็นภาพตรงกันนะครับ ว่าวันนี้สำนักหอสมุดทุกที่นั้น ผมยังจำได้สมัยเป็นนักเรียนเนี่ยสำนักหอสมุดนี้ พูดเสียงดังก็ไม่ได้ หลับก็ไม่ได้ แต่วันนี้เข้าไปแล้วตกใจมากนะครับ เด็กๆหลับกัน อย่างมีความสุข แล้วก็ตื่นมาอ่านหนังสืออย่างมีความสุขเช่นเดียวกัน โลกเปลี่ยนไปแล้วครับ สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแล้ว ผมคิดว่าวันนี้สำนักหอสมุดเนี่ยได้ทำสิ่งนั้นให้กับประชาคมรวมถึงแม่โจ้ด้วย รางวัลที่ได้รับนะครับจะเป็นรางวัล ระดับดีนะครับ ประเภทโปสเตอร์เรื่องขยะแลกความรู้ พลิกขยะให้เป็นคุณค่าแห่งการเรียนรู้นะครับ โดยคุณสุกัญญาอิ่นแก้ว แล้วก็คุณชนิดาชนิดาภาฟูชัย นะครับ นี่คือสองบุคลากรที่ทรงคุณค่าของสำนักหอสมุดนะครับ ที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยของเรา และอีกรางวัลหนึ่งนะครับ เป็นรางวัล ระดับชมเชย การออกแบบและสร้างสรรค์บอร์ดเกมนะครับ โดยคุณอเสกเพชรเฟื่องกับมนัสดาอุตรศักดิ์ นะครับ นี่คือสิ่งที่ยืนยันนะครับว่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้นั้นไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ พยายามที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับตัวนักศึกษาบุคลากรรวมถึงมหาวิทยาลัยด้วยนะครับ ทีมงานวันนี้นะครับ ถ้าฟังคำ keyword สำคัญสำคัญนะครับที่ท่านผอ.ได้กรุณากล่าวที่ประชุมนะครับ จะมีคำว่า community space การสร้างสรรค์ร่วมกันในพื้นที่ มีเรื่องของ lifelong learning นะครับ คือการเรียนรู้ตลอดชีวิตผ่านเวิร์กช็อป ผ่านนิทรรศการ แล้วก็การพูดคุย นะครับ รวมถึงการยกระดับภาพลักษณ์ของสำนักหอสมุด ตามแนวทางของ Smart Service Smart Place นะครับ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเดี๋ยวถ้าทุกท่านได้มีโอกาสเข้าไปในสำนักหอสมุดข้างใน ท่านจะเห็นภาพที่ผมได้นำเรียนกับที่ประชุมวันนี้ นะครับ ผมคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ทางทางท่านผอ.และทีมงานของสำนักหอสมุดนะครับ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคของเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ หัวใจสำคัญของการศึกษาก็คือ แหล่งเรียนรู้และระบบสารสนเทศที่ทันสมัย นะครับ ยอมรับและก็ถูกต้อง นะครับ ดังนั้นโครงการ Library Open Week สองพันยี่สิบหก นะครับ ถือเป็นโครงการต่อเนื่องภายใต้สำรวจนะครับ Explore Connect เชื่อมต่อ Create สร้างสรรค์ จัดตั้งแต่ สองถึงหก ภายใต้ที่เรียกว่าสัปดาห์แห่งประสบการณ์เรียนรู้ร่วมกันนะครับ A Week of Shared Learning Experience นะครับ ชัดเจนนะครับในสิ่งที่ท่านผอ.ได้นำเสนอวัตถุประสงค์ที่จัด นั้นผมคิดว่าการจัดงานในวันนี้นะครับจะเป็นการสร้างประสบการณ์การเรียนรู้รูปแบบใหม่ที่ผสมผสาน นะครับในการค้นหาลงมือทำสร้างสรรค์ร่วมกัน และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น นิทรรศการ การบรรยายเสวนาการเวิร์กช็อป และที่สำคัญงานนี้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ในการเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่มที่สอง รวมถึงการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รวมทั้งความร่วมมือภาคีเครือข่าย ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเรานะครับ วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับกับผมขออนุญาตเปิดงาน Library Open Week สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการ และขอให้งานประสบความสำเร็จโดยสมบูรณ์ทุกประการ ขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ท่านรองศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์ศรีเงินยวงนะครับยังอยู่ด้านบนเวทีนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยครับท่านแม่งานนะครับท่าน ผู้อำนวยการสำนักหอสมุดนะครับได้นำเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับด้านบนเวทีเพื่อเราจะกระทำพิธีเปิดในพร้อมๆกันด้านบนเวทีเรียนเชิญครับท่านคณบดีครับท่านผู้แทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่โจ้ครับท่านผู้แทนสถานศึกษาโรงเรียนเครือข่ายนะครับแล้วก็ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยครับด้านบนเวทีเพื่อเราจะได้นับถอยหลัง เขาดาวนะครับสู่งาน Library Open Week สองพันยี่สิบหก นะครับ Explore Connect Creative นะครับ Create นะครับไปพร้อมๆกันในวันนี้ร่วมกันสานต่อนะครับค้นหานะครับเชื่อมต่อและก็พัฒนาการเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับวันนี้นำโดยท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับทั้งสองท่านท่านคณบดีครับหลากหลายคณะนะครับวันนี้เราได้เห็นเลยว่านี่คือการ Connect ครับเชื่อมโยงเชื่อมต่อหลายๆคณะมาร่วมกันรวมกระทั่งถึงเครือข่ายนะครับภาคเอกชนแล้วก็ในส่วนของท่านผู้บริหารบริหารหน่วยงานนะครับจากภายนอกนะครับสถานีตำรวจภูธรแม่โจ้ผู้แทนสถาบันโรงเรียนนะครับการศึกษานะครับแมปนะครับแล้วก็คณะบดีแต่ละคณะสำนักนะครับเราจะยิง pop shoot นะครับนับถอยหลังเขาดาวไปพร้อมๆกันนะฮะอาจารย์ก็ซักซ้อมนะครับหมุนให้ถูกนะครับหมุนซ้ายหมุนขวานะครับเดี๋ยวดู trick อีกทีหนึ่งนะครับและที่สำคัญระวังด้านหน้านะครับของทุกท่านนะครับชี้ขึ้นด้านบนนะฮะอาจารย์ครับชี้ขึ้นด้านบนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูในส่วนของความพร้อมนะครับที่เราจะ kick off นะครับนับเขาดาวถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับกับการเปิดงานนะครับ Library Open Week นะครับ สองพันยี่สิบหก นะครับ Explore Connect นะครับ Create นะครับ A Week of Share Learning and Experience นะครับเราจะร่วมกันในการค้นหานะครับเชื่อมต่อและนะครับสร้างสรรค์การเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับเอาละครับตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะครับเรานับเขาดาวถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับเด็กๆครับเชิญด้วยนะครับสามห้า
Five, four,
สี่
three,
สาม
two,
สอง
one.
หนึ่งขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับให้กับ Library Open Week สองพันยี่สิบหก ครับ Explore Connect Create ครับ Week Share Learning Experience ขอบคุณครับเอาละครับนี่ก็เป็นความงดงามของการเปิดโครงการนะครับ Library Open Week สองพันยี่สิบหก นำโดยท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ท่านรองศาสตราจารย์ดรเกียงศักดิ์ศรีเงินยวงครับร่วมบันทึกภาพสักครู่หนึ่งนะครับเอาละครับกดไลค์หน่อยนะฮะกดไลค์ร่วมกันนะครับ เอาละครับเรียนเชิญผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรสำนักหอสมุดครับเรียนเชิญครับนี่ก็คือแม่งานเบื้องหลังบ้านนะครับของการจัดงานในครั้งนี้ร่วมบันทึกภาพครับ เรียนเชิญนะครับบุคลากรสำนักหอสมุดนะครับเรียนเชิญครับ นี่คือภาพความร่วมมือนะครับของการสนับสนุนการจัดงานนะครับ Library Open Week สองพันยี่สิบหก นะครับในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับค้นหานะครับแล้วก็ความสร้างสรรค์นะครับที่เราจะมุ่งมั่นนะครับให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเรานั้นนะครับได้สามารถเปิดนะครับมุมมองสร้างประสบการณ์แล้วก็ค้นหาสิ่งใหม่ๆแต่ที่ท่านรองอธิการบดีเคยบอกครับภาพจำของสำนักหอสมุดอาจไม่ใช่เหมือนเดิมเหมือนเมื่อ สิบยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับมีความวาไรตี้มีความสร้างสรรค์มีความครีเอทีฟมากยิ่งขึ้นเราสามารถเลือกใช้มุมต่างๆนะครับภายในสำนักหอสมุดได้หลากหลายนะครับมุม co-working space นะครับมุมอ่านหนังสือมุมความต้องการความเงียบห้องส่วนตัวหรือแม้กระทั่งที่หลับพักผ่อนนะครับตอนนี้อยู่ในห้องสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเรานะพร้อมให้การต้อนรับทุกท่านนะครับเป็นแอดวันนะครับอันดับหนึ่งของแม่โจ้นะครับในการจัดงานในครั้งนี้ครับ แล้วครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับให้กับการเปิดงานอย่างเป็นทางการ Library Open Week สองพันยี่สิบหก ครับ เอาละครับในลำดับต่อไปนะครับก็จะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่าน รองอธิการบดีครับท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์ศรีเงินยงยังอยู่ด้านบนเวทีกับพวกเราเพื่อที่จะมอบรางวัลจริงๆวันนี้นะครับในสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราได้มีการ record นะครับข้อมูลนะครับต่างๆนะครับในเรื่องของการใช้ในพื้นที่ของสำนักหอสมุด มหาวิทยาลัยแม่โจ้ใน part ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยืมหนังสือมากที่สุดนะครับการใช้บริการฐานข้อมูลมากที่สุดการยืมบอร์ดเกมมากที่สุดนะครับการใช้ Library of Things มากที่สุดนะครับหรือว่าเรื่องของการใช้สตรีมมิ่งนะครับน้องๆอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆสำนักหอสมุดเรามี ห้องบริการในเรื่องของสตรีมมิ่งในเรื่องของ photo นะครับให้กับนักศึกษาสามารถที่จะยืมห้องเหล่านี้ในการทำผลงานหรือก็ผลิตนะครับในงานต่างๆได้หรือแม้แม้กระทั่งในเรื่องของการใช้บริการกรุ๊ปนะครับ Study Room นะครับห้องที่เราจะใช้ในการ meeting นะครับในการประชุมแล้วก็ Study Room นะครับในมุมมองต่างๆอันนี้ก็เป็นในส่วนของพื้นที่บางส่วนนะครับของการให้บริการของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับและในโอกาสนี้ครับใน เนื่องในโอกาสของการเปิดงาน Library Open นะครับ Week สองพันยี่สิบหก นะครับทางสำนักหอสมุดก็จะมอบรางวัลให้กับผู้ใช้บริการยอดเยี่ยมในแต่ละประเภทซึ่งวันนี้จะมีการมอบจำนวนสองรางวัลด้วยกันจากทั้งหมดเจ็ดรางวัลต่างๆนะครับอันดับแรกครับผู้ที่นะครับเป็น User นะครับหรือว่าผู้ใช้บริการของ Library of Things มากที่สุด จากคณะผลิตกรรมการเกษตรครับสมบัติพิกาวพงศ์ครับ เรียนเชิญด้านบนเวทีเลยครับอ่านี่ก็เป็นผู้ที่นะครับยืมนะครับ Library of Things นะครับมากที่สุดนั่นเองครับ ครับลำดับต่อไปเป็นรางวัลนะครับผู้ใช้บริการสตรีมมิ่งมากที่สุดนะครับก็เป็นห้องปฏิบัติการที่เราเปิดให้กับทุกสาขาทุกหลักสูตรได้ใช้เป็นแลบกลางนะครับของสตรีมมิ่งครับ นะครับ ได้แก่ มาจาก คณะผลิตกรรมการเกษตรครับ สุภัสุตาฉายจินดาครับ ก็เป็นผู้ใช้บริการสตรีมมิ่งมากที่สุดครับ เรียนเชิญครับ ผู้แทนนักศึกษานะครับที่ได้รับรางวัลครับด้านบนเวทีครับ ตอนนี้นะครับก็ยังนอกจากนั้นก็ยังมีรางวัลอีกนะครับห้ารางวัลด้วยกันที่หอสมุดได้มอบให้กับนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการยืมหนังสือมากที่สุดนะครับได้แก่นะครับนายปุริมพัฒน์นะครับประพัฒน์พุทธิพรนะครับจากคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีครับผู้ใช้บริการฐานข้อมูลมากที่สุดนะครับจากคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรครับนางสาวศรีวิมลรัตน์จันทร์ประสิทธิ์นะครับผู้ใช้บอร์ดเกมมากที่สุดได้แก่คณะบริหารธุรกิจครับนายวิชยานนท์ปัทภทุมนะครับแล้วก็ผู้ใช้บริการห้องกรุ๊ปนะครับ Study Room มากที่สุดนะครับจากคณะบริหารธุรกิจครับออนนิชาเชื้อตานะครับและผู้ใช้บริการ Study Room มากที่สุดนะครับจากคณะบริหารธุรกิจครับภัคจิรานวลศรีครับนี่ก็เป็นผู้ที่ได้รับรางวัลในประเภทต่างๆนะครับของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราทั้งเจ็ดประเภทครับและในโอกาสนี้ได้รับมอบรางวัลให้กับสตรีมมิ่งบริการดีเด่นนะครับสตรีมมิ่งมากที่สุดนะครับจากคณะผลิตกรรมการเกษตรครับ แล้วก็เป็นรางวัลบอร์ดเกมนะครับยอดเยี่ยมมากที่สุดครับวิชยานนท์ปัฏฐาทุมครับจากคณะบริหารธุรกิจครับ โอเคครับขอบพระคุณท่านรองอธิการบดีครับท่านรองศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์ศรีเงินยวงครับที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลให้กับผู้ใช้ยอดเยี่ยมของแต่ละประเภทในมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับเอาละครับนี่ก็เป็นพิธีเปิดนะครับของงาน Library Open Week สองพันยี่สิบหก อย่างเป็นทางการเราจะอยู่ด้วยกันจำนวน เจ็ด วันด้วยกันนะครับภายใต้การจัดงานของสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้ครับในโอกาสนี้ครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารคณาจารย์ทุกท่านนะครับได้เยี่ยมชมกิจการต้องบอกว่าเยี่ยมชมกิจการแล้วก็การดำเนินงานของนะครับโซนต่างๆภายในหอสมุดมหาวิทยาลัยแม่โจ้วันนี้ท่านผู้อำนวยการและก็ทีมงานจะเป็นผู้นำทีมท่านผู้บริหารได้ทัวร์ในพื้นที่ต่างๆนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับทุกท่านครับเรียนเชิญครับ เอาละครับแล้วก็นี่เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับแล้วก็ในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับเราจะมาพบกับ Key Speaker นะครับในวันนี้ที่เราจะสนใจโดยเฉพาะน้องๆนะครับนักศึกษาหรือคณาจารย์ท่านใดที่มีความสนใจเรื่องของการสร้างคอนเทนต์ออนไลน์นะครับการเป็นอินฟลูเอนเซอร์การเป็นยูทูบเบอร์นะครับวันนี้ครับใน Key Speaker ของเราเจ้าของช่องพอลอนะครับพอลอสตอรี่นะครับในหัวข้อของเล่าเรื่องเป็นนะครับเล่าเป็นคอนเทนต์ได้อย่างไรนะครับเราจะมาพบกันนะครับในเวทีกลางแห่งนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปก็ขอเรียนเชิญสำหรับใครที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หน้าใหม่นะครับอยากจะทำงานด้านของการสื่อสารออนไลน์นะครับผ่าน TikToker นะครับในวันนี้ซึ่งคุณพอลอนะครับพอลอนะครับพอลอพอลอนะครับน่าจะเป็นพอลอเนาะนะครับมันน่าจะออกภาษาเมืองหน่อยนะครับพอลอสตอรี่นะครับของคุณภูมิฤทธิ์นะครับจะได้มานะครับพูดคุยนะครับในความเป็นมาแล้วก็การพัฒนาช่องทาง channel ของเขาแล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ